สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดในเรื่องของภาษา HTML ต่อนะครับ เรามาเรียนรู้กันนะครับ ในคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกของภาษา HTML นะครับ เรามาทำความรู้จักกับภาษา HTML นะครับสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นนะครับสำหรับการเขียนเว็บไซต์ หรือว่าเรียนรู้เกี่ยวกับภาษาคอมพิวเตอร์นะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งภาษานะครับที่เหมาะสมกับทุกคนเลยนะครับ ก็สำหรับภาษา HTML นะครับ เดี๋ยวผมทำเป็นหน้าเว็บแบบนี้ไว้นะครับ ออกแบบหน้าเว็บเป็นเกมไว้นะครับ แต่ว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์มากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็จะเอามาแนะนำแล้วก็นำเสนอให้กับทุกท่านได้ดูกันนะครับ ได้ดูแล้วก็นำเสนอรายละเอียดกันนะครับ ถ้าเสร็จสมบูรณ์แล้วเมื่อไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะให้เปิดให้ได้เข้ามาทดลองเล่นนะครับ เพราะว่ามันมีเกมแล้วก็มีเนื้อหาด้วยนะครับเอาลองไปเล่นดูแล้วกันนะครับ นะฮะก็สำหรับภาษา HTML นะครับ HTML คืออะไรนะครับ HTML ย่อมาจากนะครับ Hypertext Markup Language นะครับ เป็นภาษาแบบ Markup มาตรฐานนะครับ ที่ใช้ในการสร้างหน้าเว็บนะครับ Hypertext หมายถึงอะไร Hypertext ก็คือข้อความที่มีการเชื่อมโยงไปยังข้อความอื่นๆ หรือว่าเขาเรียกว่าลิงก์นั่นเองนะครับ Markup ก็คือเป็นตัวกำหนดข้อความนะครับด้วยแท็กนะครับ เพื่อบอกว่าเบราว์เซอร์ควรจะแสดงผลอย่างไร ส่วน Language นะครับก็คือเป็นภาษาเป็นไวยากรณ์นะครับ และก็กฎเกณฑ์เฉพาะนะครับ HTML นะครับไม่ใช่ภาษา programming นะครับ แต่ว่าเป็นภาษาที่อธิบายโครงสร้างของเว็บเพจนะครับ โดยใช้แท็กเพื่อกำหนดเนื้อหาส่วนไหนเป็นหัวข้อ ส่วนไหนเป็น ย่อหน้านะครับ ส่วนไหนเป็นลิงก์นะครับ อันนี้คือภาษา HTML มาดูหน้าตาของมันนะครับ อันนี้เป็นหน้าตาของภาษา HTML นะครับ ภาษาหน้าตาของภาษา HTML นะครับ ก็จะขึ้นด้วย doctype นะครับ แล้วก็ HTML นะครับ แล้วก็จะมีแท็ก HTML นะครับ HTML นะครับ มี tag head นะครับ tag head นะครับ head นะครับ แล้วก็มี tag title นะครับ ซึ่งจะบอกเป็นหน้าเว็บของเรานะครับ แล้วก็สังเกตดูว่าเมื่อมี head เปิดนะครับแท็กเขาจะเรียกว่าแท็กเปิดนะครับ แท็กเปิดแล้วก็ต้องมีแท็กปิด แท็กปิดจะตามด้วยนะครับ slash อย่างนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าแท็กปิดนะครับ จะตีคู่กันเลย อย่างเช่น HTML นะครับ เปิดบนสุดก็ต้องมาปิดล่างสุดอย่างนี้นะครับ head นะครับ ปิด head นะครับ อันนี้ก็ต้องมาปิด head title นะครับ ก็ต้องปิดที่ title อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นภาษานะครับ ในส่วนของ body ก็ต้องมาปิดที่ body เห็นไหมครับ ทุกแท็กจะมีแท็กเปิดและแท็กปิดทั้งหมดเลยนะครับ แท็ก head 1 ก็ต้องปิดด้วย head 1 อันนี้แท็ก p ก็ต้องปิดด้วยแท็ก p อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทำความเข้าใจกันอีกรอบหนึ่งว่าแท็กไอ้แท็กต่างๆ นี่มันคืออะไรบ้าง อันนี้เป็นส่วนของภาษา HTML พื้นฐานทั้งหมดเลยนะครับ HTML พื้นฐานทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะเรียนรู้ก็ เข้ามาฟังนะครับ ก็จะพร้อมอธิบายลองแนะนำให้ทุกท่านได้ทราบนะครับ อันนี้โค้ด HTML นะครับก็ประกอบไปด้วยแท็กเนาะแท็กก็คือเป็นเครื่องหมายน้อยกว่ามากกว่าอย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียกว่าแท็กนะครับ นี่เลย อันนี้เป็นเครื่องหมายน้อยกว่าหรือมากกว่าอย่างเงี้ยอันนี้ล้อมด้วยรอบล้อมนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีแท็กเปิดกับแท็กปิดนะครับอย่างที่บอกก็คือมี h1 ก็ต้องถ้ามีแท็ก h1 เปิดก็ต้องมีแท็ก h1 ปิดอย่างนี้นะครับ ไปดูเนื้อหาต่อไปนะครับ จุดกำเนิดของภาษา HTML นะครับจุดกำเนิดของภาษา HTML ก็ตั้งแต่ปี 1989 นะครับแล้วก็ปีที่ถูกพัฒนาล่าสุดนะครับที่นิยมใช้นะครับ HTML5 นะครับล่าสุดนะครับจุดกำเนิดก็คือถูกพัฒนาโดยทิม เบอร์เนอร์ลีนะครับในปี 1989 นะครับที่บริษัทเซนนะครับองค์การวิจัยนิวเคลียร์ยุโรปนะครับเพื่อเป็นกระส่วนหนึ่งของโครงการ World Wide Web ที่เราเห็นคำว่า World Wide Web เนี่ยอันนี้คือโครงการที่ เป็นหนึ่งในโครงการของ World Wide Web นะครับโดยมีจุดประสงค์เพื่อที่จะให้นักวิทยาศาสตร์นะครับได้แบ่งปันข้อมูลระหว่างกันและกันได้นะครับทิมเบอร์เนอร์ลีนะครับก็ได้สร้างเว็บเบราว์เซอร์นะครับแล้วก็เว็บเซิร์ฟเวอร์ตัวแรกขึ้นนะครับพร้อมกับภาษา HTML เวอร์ชันแรกนะครับซึ่งเป็นภาษาที่เรียบง่าย แล้วก็ใช้โครงสร้างของเอกสารและเชื่อมโยงเอกสารเข้าด้วยกันนะครับวิวัฒนาการนะครับ ก็ตั้งแต่ HTML 1.0 นะครับ 1991 นะครับ เป็นเวอร์ชันแรกของ HTML มีแท็กพื้นฐานไม่กี่แท็กนะครับHTML 2.0 นะครับ 1995 นะครับ เป็นมาตรฐาน HTML เวอร์ชันแรกนะครับ อย่างทางการ เพิ่มฟอร์ม มีฟอร์ม มีตารางขึ้นมานะครับ HTML 3.2 นะครับ 1997 แล้วก็และ HTML 4.0 1998 นี่ก็จะเพิ่มการสนับสนุนนะครับ ภาษา style sheet เข้ามานะครับ เดี๋ยวเราจะได้ทำความรู้จักกับภาษาที่ชื่อว่า CSS อีกรอบนะครับ ซึ่งเป็นภาษาสคริปต์นะครับ ที่มันสามารถที่จะเพิ่มพวกสคริปต์แล้วก็พวกมัลติมีเดียเพิ่มเข้ามาได้ด้วยนะครับ แล้วก็พัฒนามาเป็น XHTML นะครับในเวอร์ชัน2000 นะครับรูปแบบของ HTML ที่เข้มงวดมากขึ้น โดยใช้กฎของ XML นะครับ แล้วก็เวอร์ชันที่เราใช้แบบดีที่สุดนะครับ ล่าสุดเป็นมาตรฐานเนาะช่วงนี้ก็เป็น HTML5 นะครับ อันนี้ก็พัฒนาขึ้นในปี 2014 นะครับผมก็ ในส่วนนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันที่มันเป็นมาตรฐานเนาะพูดเนาะแล้วก็คนทุกคนก็ส่วนมากก็จะใช้กันนะครับ เพิ่มแท็กนะครับเพิ่มเติมขึ้นมาได้ อย่างเช่นพวกแท็กวิดีโอ audio กราฟิกนะครับหรือว่าโครงหน้าเว็บต่างๆ พวก header footer navbar นะครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับมันอีกครั้งหนึ่งนะครับไอ้พวกนี้ นะครับแล้วก็รวมทั้งฟีเจอร์ใหม่ๆอีกมากมายด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นประวัติความเป็นมาแบบคร่าวๆนะครับของภาษา HTML นะครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จสมบูรณ์แล้วผมจะเปิดให้ทุกคนเข้ามาเล่นนะครับเผื่อใครมีลูกหลานอยากจะเรียนภาษานะครับ เบื้องต้นก็สามารถเข้ามา เรียนรู้ได้นะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของรากฐานของมันนะครับ รากฐานของภาษา HTML นะครับ รากฐานของภาษา HTML นะครับ HTML เป็นรากฐานของเว็บไซต์นะครับ ซึ่ง HTML ก็เป็นองค์ประกอบพื้นฐานที่สำคัญที่สุดในการสร้างเว็บไซต์เปรียบเสมือนเขาเรียกว่าโครงกระดูกก็ได้ของเว็บไซต์ที่ถูกกำหนดโครงสร้างมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ที่มันมีความซับซ้อน หรือว่าเว็บไซต์ที่สร้างขึ้นมาจาก HTML เป็นหลักก็จะมีเทคโนโลยีนะครับ หรือว่าภาษาที่เข้ามาเพิ่มเติมนะครับ ภาษาที่เข้ามาเพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่นภาษา CSS นะครับ CSS นะครับ แล้วก็มี JavaScript เข้ามานะครับ เดี๋ยวเราจะได้ทำความรู้จักเพิ่มเติมนะครับ เหตุผลที่ HTML มีความสำคัญนะครับหนึ่งก็คือเป็นโครงสร้างของเว็บไซต์เนาะนะอย่างง่ายๆก็คือถ้าเราเขียนภาษา HTML เป็น เราก็สามารถที่จะเรียนรู้นะครับ ตัวภาษาของมันว่าหัวข้อของเว็บไซต์มันเป็นยังไง ส่วนหัวของมันเป็นไง เนื้อหาของมันเป็นยังไง ส่วนท้ายของมันเป็นยังไง เมนูของมันเป็นยังไง แล้วก็ส่วนประกอบอื่นๆเป็นยังไงนะครับ การแสดงเนื้อหานะครับ อย่างเช่น HTML มันสามารถที่จะเป็นวางโครงสร้างการแสดงข้อความ รูปภาพ วิดีโอ ลิงก์หรือว่าเป็นเนื้อหาอื่นบนเว็บเพจได้นะครับ การเชื่อมโยงนะครับ HTML ก็ทำการเชื่อมโยงระหว่างหน้าเว็บไซต์ต่างๆ ผ่านลิงก์ Hyperlink ได้นะครับ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของเว็บเลยนะครับ ว่าให้มันลิงก์ไปที่ไหนได้นะครับ แล้วก็ SEO นะครับ หรือว่า Search Engine นะครับ Optimization นะครับ ก็เป็นโครงสร้าง HTML ที่จะช่วยให้เว็บนั้นมันติดอันดับสูงสุดในการค้นหาของ Google ได้นะครับ ถ้าเราอย่างที่เรารู้ๆกันอยู่ว่าถ้าเราการค้นหาถ้าเราพิมพ์ใน Google แล้วมันติดอันดับก็คือมันอยู่ลำดับแรกๆในการค้นหาได้นะครับ มันก็จะช่วยในเรื่องของการเข้าถึงเว็บไซต์ได้ง่ายขึ้นนี่นะครับ การเข้าถึงนะครับ HTML ก็ถูกช่วยให้ผู้ใช้ทุกคนรวมทั้งผู้พิการสามารถเข้าถึงเนื้อหาได้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นพื้นฐานเทคโนโลยีอื่นๆด้วยนะครับสำหรับการจัดรูปแบบ JavaScript แล้วก็เพิ่มความสามารถในการตอบโต้ได้นะครับ เพราะฉะนั้น HTML ก็เป็นภาษาพื้นฐานที่สำคัญที่สุดสำหรับการพัฒนาในเว็บไซต์นะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะสร้างเว็บไซต์จำเป็นต่อการเรียนรู้ แล้วก็ควรที่จะทำความเข้าใจ ถ้าใครอยากจะสร้างเว็บไซต์เป็นก็ควรที่จะทำความเข้าใจกับภาษา HTML ก่อน ก่อนที่จะศึกษาเทคโนโลยีเว็บอื่นๆนะครับ มาลองทำแบบทดสอบในหน้าเว็บของผมลองดูนะครับ แบบทดสอบ HTML ย่อมาจากอะไรครับ Hypertext Markup Language High Level Text Machine Language Hyperlink and Text Markup Language Home to Markup Language ตัวนี้ก็เดี๋ยวจะลองตอบให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือ Hypertext Markup Language นั่นเองนะครับ ใครเป็นผู้พัฒนา HTML ครับ ก็คือทีมอะไรครับ บิลเกตไหมครับ สตีฟ จ็อบส์ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กนะครับ ทิม เบนเนอร์นะครับ เบนเนอรีนะครับ แล้วก็ HTML ถูกพัฒนาในปีใดนะครับ 198 1989 นะครับ HTML ล่าสุดนะครับที่เป็นมาตรฐานก็คือ HTML5 นะครับ แล้วก็ข้อใดไม่ใช่ความสำคัญของ HTML ในการสร้างเว็บไซต์นะครับ การกำหนดโครงสร้างของเว็บไซต์ ใช้แสดงเนื้อหาบนเว็บ อันนี้ใช่ไหมครับ การทำให้เกิดการเชื่อมโยงระหว่างหน้าเว็บ การจัดการฐานข้อมูลของเว็บไซต์นะ ภาษา HTML คือการวางโครงสร้างใช่ไหมครับ แสดงเนื้อหาแล้วก็เชื่อมโยง เพราะฉะนั้นการจัดการฐานข้อมูลไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพัฒนาหน้าเว็บให้ดีขึ้นนะครับ ก็อาจจะเอามาให้ทุกคนได้ลองเข้าไปเล่นนะครับ เผื่อมีบุตรหลานอยากจะเรียนนะครับ ผมก็จะทำคลิปลงไปเรื่อยๆ แล้วก็ให้ทุกท่านได้เข้ามาเรียนนะครับ อันนี้ก็ถือว่ามาแนะนำนะครับ และมาพูดทำความเข้าใจกับภาษา HTML ครับ ในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ จะเป็นการใช้งานนะครับ แล้วก็การเขียนโค้ดภาษา HTML พื้นฐานนะครับ ลงไปใน VS Code นะครับ ก็เดี๋ยวคอยติดตามกันอีกในคลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ